BRIQ Entertainment ของเรานะครับเป็นพื้นที่นะครับที่รวมคนรุ่นใหม่นะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็มีตัวตนที่แตกต่างกันนะครับมีทั้งความสามารถมีตัวตนที่แตกต่างกันนะครับพวกเราเนี่ยได้โชว์ศักยภาพเนาะผ่านทางสื่อต่างๆเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับมา enjoy แล้วก็สนุกในพื้นที่ของเรานั่นเองครับ
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนของเราเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่มีไฟแรงแล้วก็รักในเสียงดนตรี แล้วก็อยากจะมาสร้างผลงานดีๆให้กับทุกๆคนครับดังนั้นถ้าถามว่าเป้าหมายก็คือ เราอยากจะมาสร้างความสุข แล้วก็ให้ความรู้สึกดีๆกับทุกคนครับ
ใช่ครับ
โอเคครับคำถามต่อไปนะครับ แนวคิดของการเปิดตัวซิงเกิลเปิดดิ เป็นยังไงบ้างครับทวนคำถามพี่นะหนึ่งสองสาม
ครับแนวคิดสำหรับซิงเกิลเปิดดิของเราเนี่ยเราอยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับให้กล้าทำในสิ่งที่เราอยากทำเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับมีความฝันแต่ว่า ด้วยความกลัวหรือว่าด้วยความไม่มั่นใจบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากทำมันในวันนี้ครับแต่ว่าในเพลงนี้เนี่ย ก็เราอยากจะฝากเป็นกำลังใจแล้วกันครับให้ทุกๆคนเนี่ยเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำและเราเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับวันและเวลาและโอกาสของทุกคนจะมานะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนเลยครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเข้าคำถามต่อไปนะครับ น้องผู้หญิงพูดบ้างเพื่อนๆเชิญ โอเค ที่มาของ MV นี้ครับคอนเซปต์เป็นยังไง แล้วก็ inspiration ของ MV รวมถึงบรรยากาศในการถ่ายแล้วก็ชุดด้วยเนาะรวมถึง
ครับ
ทวนคำถามคนหนึ่งครับน้องผู้หญิงบ้าง
ค่ะสำหรับคอนเซปต์ของ MV เรานะคะ ก็จะเป็นคอนเซปต์แนวไซไฟค่ะ ที่เราอะค่ะจะเหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกควบคุมไว้ค่ะ ด้วยความกลัวค่ะ ด้วยกรอบอะไรบางอย่างค่ะ ที่ทำให้เราไม่สามารถออกไปได้ แต่ว่าพวกเราเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นกลุ่มแรกที่อยากจะทำลายกรอบนั้น แล้วก็แสดงความเป็นตัวเอง แสดงความเป็นศักยภาพ ให้ทุกคนเห็นว่าพวกเราไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกแล้ว แค่กล้าทำแค่ลองกล้าที่จะลองทำค่ะ แค่นั้นก็ ที่สุดแล้วใช่
ใช่
เปิดดิเปิดดิ
แล้วก็สำหรับบรรยากาศในการถ่าย MV ในวันนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างสนุกสนุกเลยใช่ไหมครับทุกคน แล้วก็ พวกเราก็ค่อนข้างเต็มที่มากๆครับเพราะอยากให้ผลงานนี้ได้ให้ทุกคนได้ดูอย่างสนุกสนานแล้วก็เต็มที่ที่สุดครับผม
ชุดบ้างชุด
ชุดเหรอครับผม เรียกได้ว่าชุดเนี่ย ตัดมาตามเขาเรียกว่า character ของแต่ละคน
ใช่ใช่
แล้วก็จะเป็นแนวสีโทนส้มน้ำเงินใช่ไหมครับเพราะว่าอยากให้เป็นความสีสันความหลากหลาย แล้วก็เป็นแบบใหม่ครับผม
ซึ่งได้ยินว่าสีเราเนี่ยก็มีความหมายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ อย่างสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าตัวแทนของคนรุ่นใหม่นั่นเองครับที่มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายครับส่วนสีส้มครับเป็น character ที่แตกต่างกันเหมือนพวกเราทั้ง23คนนั่นเองครับตัดกันแล้วมันก็จะลงตัว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คำถามต่อไปเนาะ
ครับ
วนๆถามข้างหลังบ้างขอย้อนถึงแต่ละคนน่ะที่มาที่ไปยังไงสั้นๆรวบตึงแล้วก็ให้ข้างหลังพูดบ้าง โอเค แต่ละคนมีที่มาที่ไปไงบ้างครับ
ครับผมบางคนนะครับก็ฝึกมาที่ค่ายเนี่ยมาเกินเวลา 1 ปีแล้วครับ แต่ว่าบางคนก็เพิ่ง
อีกทีน่าเคลียร์ลูก แต่ละคนมีที่มาที่ไปไงครับถึงมาร่วมโปรเจกต์นี้ครับเริ่มครับ
แต่ละคนก็มีที่มาที่ไปที่แตกต่างกันครับ บางคนก็ train ที่ค่ายเนี่ยมาเป็นเวลามากกว่า 1 ปีแล้ว ส่วนบางคนก็ออดิชั่นของ RS Music เนี่ยมาเมื่อต้นปีของ 2023 ครับ ซึ่งเราก็มารวมตัวกันแล้วก็มา trainee เป็น trainee แล้วก็มาร่วมสร้างผลงานเปิดดิที่ได้รับชมในวันนี้ครับ
ครับผม
ครับผม
ขอสองคำถามสุดท้าย
ได้ครับ
อันนี้ก็อยากให้พูดว่าการมีส่วนร่วมในเพลงเปิดตัวนะใครทำอะไรบ้างอ่ะให้นึกแป๊บหนึ่งแล้วก็ไล่มาเลยนะลูกแล้วเดี๋ยวฝากช่องทาง
สลับ
มินิมิงส์
เดี๋ยวฉันส่ง
มินิมิงส์
นี่ come on
ใครใครอ่ะใครใครใคร
ได้ครับ
พูดให้ก่อนก็ได้เลย
มามามา
อ่ะงั้นชนะ
เข้าหน่อยส่วนร่วมต้องคนนี้แหละครับ แล้วหนูพูดเลยนะ1 5 4 3 2
ครับก็สำหรับส่วนร่วมเนี่ยเรียกได้ว่ามินิมิกซ์ก็มีส่วนร่วมใหญ่มาก ๆ ในเพลงเราซึ่งอยู่ในท่อนไหนครับมินิมิกซ์
คือหนูแต่งพวก rhyme นะคะในท่อน break dance แล้วก็ในท่อนสุดท้ายของเพลงค่ะ แต่ว่าต้องสนิทกับเพื่อนๆด้วยไม่งั้นก็แต่งไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้อง express everybody's feelings ค่ะ
ใช่ครับ
เออแล้วก็ต้องขอบคุณชาดาด้วยเพราะว่าชาดาเป็นคนคุมเรื่องเต้น ใช่ เป็นคนเก็บทุกอย่างให้
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าทุกคนก็มีส่วนร่วมในเพลงเพลงนี้
ใช่ครับ และนอกจากนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่สองนะครับ Stay Gold ที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้เรา ขอบคุณพี่ก๊อฟโปสการ์ดนะครับที่มาเขียนเนื้อร้อง ขอบคุณพี่ทรายคิดเคดีแมเนียกนะครับที่มา choreograph นะครับรวมถึงพี่พี่ทีมงานทุกๆคนแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ให้โอกาสของเรากับเพลงนี้นะครับผม
ขอบคุณเฮียฮอด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญเลย
ให้โอกาสพวกเราครับ
ท้ายนะลูก อันนี้ฝากช่องทางโซเชียลของค่ายก่อน
ให้น้องเกรซี่ฝากไหมให้น้องเกรซี่ฝากไหม
เนาะ อ่ะใครฝากใครฝาก
เรซี่มา
แล้วก็เชิญไปดู MV อีกทีเนาะเปิดตัวทางแพลตฟอร์มไหนเลยลูกอ่ะจัดก่อนจัดก่อน
ช่องทางการติดตามครับ
ชิดอีกนิดได้ไหมชิดอีกนิดแสงได้ลงโอเคนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆฝากขอบคุณแล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลนะฮะ แล้วก็ฝากติดตาม MV นะครับ 5 4 3 2
ก็เพลงเปิดดินะคะ เป็นเพลงที่อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนมีความ confident ในตัวเองนะคะ กล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเอง สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำก็ทำมันไปให้สุดนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องมา regret ทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้จริงๆนะคะ แล้วก็แกะท่าเต้นได้นะคะ มีหลายซีนให้เลือกเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานของพวกเรานะคะ สามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook X หรือว่า TikTok แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะ ได้ที่ BRIQ Official นะคะ มีผลงานอีกมากมายให้ได้ติดตามเลยค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
มีคำถามอยากถามตัวแทนน้องๆหน่อยว่าแบบวันนี้โชว์ครั้งแรกเนาะเราก็ต้องแบบตั้งใจกันมากแล้วเราเห็นแรงเชียร์เนาะของเพื่อนๆอย่างบางคนเนี้ยเขาทำป้ายไฟมาให้อ่ะแบบเฮ้ยให้กำลังใจเราเยอะมากอะอยากพูดถึงอะไรตรงส่วนนี้แล้วก็พื้นที่ของการโชว์หน่อยค่ะ
ฝากถึงแฟนคลับนะลูกเชิญเลยครับ
ค่ะก็โชว์นี้นะคะ พวกเราก็ตั้งใจซ้อมมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ นะคะ ว่าหวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ที่เราตั้งใจทำกันมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทุกคนทั้ง 23 คนเลยครับ ก็ถ้าน่าจะให้ความสนุกเต็มอิ่มกับทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่มา support กันวันนี้นะครับผมไม่งั้นงานวันนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ในนี้มีใครที่แบบออดิชั่นมาหลาย ๆ ครั้งแล้วก็ มาผ่านอันนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นพื้นที่ที่เราได้แบบแสดงศักยภาพหรือความสามารถจริงๆ หรือได้มาฝึกเพิ่มนี่
ใครแทนตอบ
ไปเดินสายออดิชั่นอีกแล้วก็เฮ้ย
ตอบเลยไหมครับ ครับก็แทนกับพร้อมก็เจอกันเอาจริงแทนกับพร้อมเนี่ยก็เจอกันที่ RS Music Audition ในปีนี้เหมือนกันครับผมก็อยากจะบอกว่ามันมีหลาย ๆ ครั้งมาก ๆ ครับที่ Audition ที่ผ่านมาครับแล้วก็อาจจะมีได้ประสบการณ์บ้าง แล้วก็อาจจะมีความเสียใจบ้างครับ แต่ว่าพอมาถึงจุดนี้นะครับเรียกได้ว่าแบบรู้สึกประทับใจมาก ๆ แล้วก็รู้สึกประสบความสำเร็จมาก ๆ ครับ
ใช่ครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าพร้อมก็เคยเข้าร่วมรายการแข่งขันรายการหนึ่งมาครับ แต่ว่าพอมาอยู่ RS Music เนี่ยก็พบว่าเพื่อนๆ แล้วก็ทีมงานแล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยครับ แล้วก็เหมาะกับพร้อมมากๆ พร้อมก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน RS Music ครับ
มีใครมีความคิดความหวังเกี่ยวกับ T-Pop หรือการทำงานของ T-Pop รุ่นใหม่ไหมว่าเราหวังว่าเราอยากจะทำอะไรบ้าง
ครับสำหรับT-Pop นะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนก็ได้ฟังเพลงที่เป็นเพลงไทยมาตั้งแต่เด็กมันก็ปลูกฝังอยู่ในสายเลือดของพวกเรานะครับสำหรับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเรามองเป็นภาพเดียวกันว่า เราอยากจะพา T-Pop ไปสู่ระดับสากลนะครับ อยากจะพัฒนา วงการเพลงไทยนะครับ แล้วก็เราก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะสร้างผลงานที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจกับพวกเราในการผลักดัน T-Pop ครั้งนี้ด้วยครับ
ฝากสนับสนุนเพลง T-Pop ด้วยนะคะ
ดีใจไหมว่า RS กลับมาแบบเปิดอันนี้ให้อีกครั้งหนึ่งมันเหมือนแบบครั้งหนึ่งมัน RS จะให้แล้วแล้วก็มาเปิดอีก
ครับผมจริงๆแล้วถ้าความดีใจมันเป็นเหงื่อวันนี้ได้ก็จะสามารถรู้ได้ว่าพวกเราดีใจกันมากๆครับที่ RS Music ได้มาเป็นการ run วงการ T-Pop อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการเปิดดิเปิดดิออกมาในครั้งนี้นะครับผมค่อนข้างพวกเราจริงๆไม่ใช่ค่อนข้างครับพวกเราดีใจมากๆเลยครับขอบคุณ RS Music นะครับ
มีไหมครับ เดี๋ยวจะได้หมด เดี๋ยวจะสุดท้ายจะเป็นวิดีโอนะครับ
เมื่อกี้มีฝากถึงแฟนๆคนไทยแล้วเนาะเรามี inter fan แล้ว ในอนาคตเราจะก้าวต่อแล้ว อยากให้แบบฝากถึง inter fan ที่จะโดนพวกเราตกในอนาคตเนี่ยค่ะ
Let's go.
So we're a new label, BRIQ Entertainment, and we hope you follow us on our new projects in 2024 and forevermore. Thank you.
Thank you. Thank you. ได้ครับ